พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามาตาปิตุอุปฐานังบารบัดเลี้ยงพ่อแม่ของเฮา อย่าได้ทำแนวขวางให้เพิ่นเครื่องคำฮ้อน อย่าได้ว่าจะเว้าให้สองเขือน้ำตาหลังบาปต่อฟ้า เว้นกำเกิงแผ่นดินพุ่นเด้พี่น้องเอ้ย ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎร อันเป็นที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้กระผมชุมพรนามบุตรดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็ มานำเสนอรถไถคูโบต้า นะครับเป็นรุ่น LC708 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 2560 นะครับเป็น ลากจดทะเบียนนะครับพี่น้องครับ รถจดปี 60 นะครับสีเดิมนะครับ ยางดีทั้ง4เส้นนะครับยางให้ประมาณ 70% นะครับพี่น้อง สีเดิมๆนะครับ สีเดิม กระทะล้อสีเดิม ราคา 283,000 บาทนะครับ เอกสารครบนะครับพี่น้อง อุปกรณ์มีอยู่2อย่างนะครับ3อย่างกับขาด ด้านหน้ามันตาสร้างนะครับ ด้านหน้าตราช่าง เปลี่ยนเบาะให้ไหมเปลี่ยนหลังคาให้ไหม ครับ ยางก็ถือว่าพอใส่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ใส่ได้อยู่ 2-3 ปีอยู่ ผ่านตรงรุ่นนะครับติดขาดไม่พร้อม ได้ขาดพร้อมนะครับพี่น้องอยากวางขาดก็ได้ ผ่านเป็นสีหมองๆจักน้อยนะครับแต่ว่าก็บ่มีรอยดามรอยหักนะครับ เป็นของ LCS ผ่านใหญ่อยู่นะครับใบ24 245 LCS แต่ใบนี้อยากบานจักน้อยนะครับ บานหลายเติบ เป็นเหลี่ยมๆนะครับล่างแล้วนะครับลง อันสแลกใส่ยังให้เพิ่นแล้วก็ เหลี่ยมมงๆอยู่ เครื่องเดิมนะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับ บ่ผุนะครับบ่ผุ อ่ะ music สตาร์ท ลองเบิ่งดูลูก ทดสอบการใช้งาน ไฟตาก็เปลี่ยนให้นะครับ ติดพร้อมปิดดูลูกปิดดู ไฟตาก็ติดนะครับ283,000 บาทนะครับ อย่าบอกเด้อโมบายเอ้ย พอดีของก็ล่างนะครับว่าสายโซล่ามันไหลออกกันเลย พอดีตัดออกแล้ว ปลายมันแตกนะครับ ปลายหลังนะลูก แล่นไปก่อนแล่นไปก่อน ลองโฟวินมาครับ โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ283,000 บาทเด้อพี่น้องครับเอกสารครบ รถไถ47แรงนะครับอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ3ชิ้นกับคราด เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วนะครับ บ่หอนนะครับ นิ่มอยู่ครับ บ่หอนเกียร์บ่หอน มีเอกสารครบด้วยครับพี่น้องครับ283,000 บาทเท่านั้นนะครับ สีเดิม รถเดิมนะครับ47แรง เก็บรั่วซึมให้แล้วนะครับ เบิ้งเครื่องเบิ้งน้ำจักบาทก่อนครับเป็นจังได เดี๋ยวสุกไปทางนี้อีกหน่อย เปิดน้ำไปเนี่ย บอก น้ำบ่ดังนะครับ สายโซล่ามันแตก นี่ไปนี่ นี่บางๆนิดเดียวครับพี่น้อง นิดเดียว นิดนึงนะครับ เกือบมองไม่เห็น พี่น้องสนใจก็โทรมาหากันครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ 062-825-5750 ครับ2 ชิ้น แถมคาดไว้นำนะครับ283,000 บาท เร่งๆมันดูลูก พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ 062-825-5750 นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามสุบุทุกคนครับ สวัสดีครับ